สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 120 กันต่อเลยดีกว่า เฉาอิงบอกกับเซียวเหยียนว่า ครบ3ฝ่ามือแล้วเซียวเหยียนเป็นฝ่ายชนะ ด้านเซียวเหยียนก็ประสานมือขอบคุณเฉาอิงที่อ้อมมือให้ทำให้เฉาอิงยิ้มมุมปากก่อนบอกเซียวเหยียนว่า หวังว่าจะเจอเซียวเหยียนที่งานชุมนุมโอสถ พูดจบก็พาคนของตระกูลออกไปจากสถานที่ทดสอบทันที ซึ่งหลังจากการประลองก็มีกลุ่มอิทธิพลหลายกลุ่มเข้ามาแสดงความยินดีกับเย่จง หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่พวกเซียวเหยียนก็เตรียมจะเดินทางกลับที่พัก ทันใดนั้นผู้อาวุโสเซิงก็เข้ามาแสดงความยินดีกับตระกูลเย่และเซียวเหยียน โดยผู้อาวุโสเซิงได้รับคำสั่งลับจากท่านประธานหอคอยโอสถให้หาคนที่มีฝีมือไปพบเพื่อเตรียมการรับมือกับตำหนักเจตพูดที่ต้องการเพลิงอัคนีติสหัสเช่นกัน ผู้อาวุโสเซิงได้บอกเซียวเหยียนว่าเขาเคยได้รับคำชี้แนะจากเย่าเฉินมาก่อนและรู้ว่าเซียวเหยียนเป็นศิษย์ของเย่าเฉิน นอกจากนี้ท่านประธานหอคอยโอสถต้องการพบเซียวเหยียนเพื่อพูดคุยสักครั้ง ซึ่งในตอนแรกเซียวเหยียนมีท่าทีลังเลใจ แต่เมื่อผู้อาวุโสเซิงบอกว่าวิชาจิตวิญญาณของเฉาอิงก็ได้มาจากหอคอยโอสถ เซียวเหยียนก็สองตาเป็นประกายก่อนตอบตกลงทันที ผู้อาวุโสเซิงจึงบอกว่าจะไปรับเซียวเหยียนที่คฤหาสน์ตระกูลเย่ในอีก2 วันข้างหน้า ซึ่งหลังจากกลับที่พักเซียวเหยียนก็เก็บตัวฝึกท่ามือจิตวิญญาณที่จดจำมาจากเฉาอิงทันที จนสามารถใช้ออกได้อย่างไม่ติดขัด แต่ขณะที่เซียวเหยียนกำลังฝึกวิชาจิตวิญญาณอยู่นั่นเองคนจากตำหนักเจตพูดก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกให้เซียวเหยียนมอบเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกกับเคล็ดวิชาเผาไหม้ออกมา โดยอ้างว่าเคล็ดวิชาเผาไหม้เดิมเป็นของเขาแต่ถูกเย่าเฉินแย่งชิงไป เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็มีสีหน้าเหี้ยมเกรียมก่อนจะปฏิเสธทันที ทำให้คนจากตำหนักเจตพูดขู่ว่าให้คิดได้ดีเพราะตอนนี้พื้นที่แห่งนี้ได้ถูกปิดล้อมโดยกำบังจิตวิญญาณแล้วทำให้ไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยเซียวเหยียนได้ เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็ยิ้มมุมปากก่อนจะใช้ 3,000 อัศนีบาทพุ่งตัวเข้าจู่โจมใส่กำแพงจิตวิญญาณทันที แต่กลับทำอะไรกำแพงจิตวิญญาณไม่ได้เลยทำให้เซียวเหยียนมีสีหน้าเครียดจัด เขาประเมินว่าบุคคลผู้นี้ต้องมีพลังระดับเซียนยุทธ 3-4 ดาวเป็นอย่างน้อย ด้านคนจากตำหนักเจตพูดก็ผนึกเปลวเพลิงสีน้ำเงินในมือเป็นหอกก่อนใช้มันจู่โจมใส่เซียวเหยียน ทำให้เซียวเหยียนสองตาหดวูบเพราะเพลิงที่คนจากตำหนักเจตพูดใช้ก็คือเพลิงแก่นมหันนบที่เคยเป็นของหานเฟิงนั่นเอง เซียวเหยียนได้ใช้ 3,000 อัศนีบาทลบการจู่โจมไปได้ แต่ก็ถูกตาข่ายมหันนบซึ่งเกิดจากการถักทอเพลิงแก่นมหันนบจู่โจมใส่เพื่อจับกลุ่มเซียวเหยียน เซียวเหยียนจึงใช้ไม้บรรทัดเหล็กเคลือบเพลิงสีเขียวใสทำลายมันลงได้ หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็แยกไฟวิเศษ2ชนิดพร้อมกับหลอมสร้างวัวเพลิง2สีอย่างรวดเร็ว ก่อนจู่โจมใส่คนจากตำหนักเจตพูด พร้อมกับเรียกขุนมารดินออกมาแล้วสั่งให้จู่โจมต่อเนื่องทันที ซึ่งคนจากตำหนักเจตพูดกลับผนึกเพลิงแก่นมหานพเป็นลูกไฟก่อนจะดูดบัวเพลิงไว้ภายในแล้วกลืนกินบัวเพลิงจนแตกสลายไป พร้อมกับบังคับเปลวเพลิงจากปลายนิ้วเป็นเชือกเพลิงมัดตัวหุ่นมารดินเอาไว้ ด้านเซียวเหยียนก็พยายามใช้กำปั้นทำลายกำแพงจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เซียวเหยียนจึงเปลี่ยนแผน ส่งเพลิงสีเขียวใสเข้าทำลายเชือกอัคคีบนตัวหุ่นมารดิน ก่อนจะสั่งให้หุ่นมารดินขวางหน้าเซียวเหยียนเอาไว้ แล้วนำไฟวิเศษ3ชนิดและเพลิงจำแลงออกมาทันที ด้านคนจากตำหนักเจตพูดเมื่อเห็นไฟวิเศษ3ชนิดก็หัวเราะด้วยความพอใจ แต่พริบตาต่อมาเมื่อเซียวเหยียนนำไฟทั้ง4ชนิดมาผสมรวมกันบนฝ่ามือ คนจากตำหนักเจตพูดก็สีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ก่อนจะพุ่งเข้าจู่โจมใส่เซียวเหยียนด้วยฝ่ามือที่เคลือบคลุมด้วยเพลิงแก่นมหานพทันที เซียวเหยียนกำลังจะใช้ 3,000 อัศนีบาทหลบหนี แต่ทันใดนั้นปราการจิตวิญญาณก็แตกทลายลง พร้อมเสียงชื่อชาดังขึ้นจากท้องฟ้าว่า ในเขตแดนของหอคอยโอสถ ไหนเลยให้ตำหนักเจตพูดมาระรานได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนจากตำหนักเจตพูดถึงกับหน้าถอดสี ก่อนจะตวาดก้องว่า เสวียนคงจือ เรื่องของตำหนักเจตพูดหอคอยโอสถอย่าคิดก้าวก่าย แต่เสียงชราภาพบนฟ้ากลับหัวเราะก่อนบอกว่าหากปล่อยให้พวกเจ้าทำตามอำเภอใจที่เมืองนี้พวกข้าจะสู้หน้าผู้คนได้อย่างไร พริบตาต่อมาเซียวอีเซียและเซียนยุทธเทียนหัวก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยสีหน้าโกรธแค้น เพราะครั้งนี้ถือว่าทั้งสองคนบกพร่องในหน้าที่การอารักขาเซียวเหยียนจริงๆด้านคนจากตำหนักเจตพูดมาเห็นว่าสถานการณ์เป็นรองก็หันไปบอกเซียวเหยียนว่าจะมาทวงเคล็ดวิชาและขอไฟวิเศษกลับไปอีกแน่นอน พูดจบก็พุ่งตัวผ่านห้วงอากาศหลบหนีไปทันที หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ประสานมือไปบนท้องฟ้าก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่า ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือ ทันใดนั้นแสงดาวบนฟ้าก็รวมตัวกันเป็นเงาร่างสายหนึ่ง ก่อนตอบกลับมาว่าเจ้าเป็นศิษย์ในสหายเก่าย่อมต้องดูแลเป็นพิเศษ และให้ระวังสำนักเซวียนหมิงเอาไว้เพราะพวกมันเป็นคนนำเรื่องของเจ้าไปบอกตำหนักเจตพูด และหากมีเวลาให้ไปที่หอคอยโอสถที่นั่นเจ้าจะปลอดภัย พูดจบเงาร่างบนฟ้าก็สลายไป หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เซียวอีเซียและเซียวยุทธเทียนหัวฟัง ซึ่งเซียวเหยียนได้ตัดสินใจจะไปจัดการกับสำนักเซวียนหมิงในวันพรุ่งนี้ เมื่อตัดสินใจได้แล้วเซียวเหยียนก็นำหานเฟิงออกมาจากขวดหยกเพื่อสอบถามข้อมูลของผู้ที่ครอบครองเพลิงแก่นมหานพคนล่าสุด ซึ่งหานเฟิงก็เล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า ผู้ที่ครอบครองเครื่องแก่นมหานพแทนหานเฟิงมีนามว่าผู้เฒ่ามู่กู ซึ่งเป็นผู้แก่กล้าระดับเซียนยุทธ และยังมีตำแหน่งเป็นผู้อาวุโสระดับสูงและนักปรุงโอสถระดับ 8 ของตำหนักเจตพูด อีกทั้งยังเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับเย่าเฉิน แต่ถูกขับไล่ออกมาเพราะนิสัยอันชั่วร้าย ซ้ำยังเป็นคนวางแผนและร่วมมือกับหานเฟิงในการสังหารเย่าเฉินเพื่อแย่งชิงเคล็ดวิชาเผาไหม้อีกด้วย เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็จดจำชื่อมู่กูไว้ในใจ เพราะในอนาคตหากเขาแข็งแกร่งกว่านี้จะต้องจัดการคนผู้นี้เพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์อย่างแน่นอน และในเช้าวันรุ่งขึ้นเซียวเหยียนก็เตรียมจะเดินทางไปจัดการกับสำนักเซียนหมิง แต่เย่จงก็เข้ามาเตือนเซียวเหยียนว่าหากลงมือตอนนี้จะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะเฉินเสียนเป็นบุตรของเจ้าสำนัก และยังเป็นนักปรุงโอสถ อีกทั้งผู้ติดตามคือเซียนยุทธเสวียนและปรมาจารย์ยุทธ8ดาวอีก2คน นอกจากนี้การลงมือสังหารนักปรุงโอสถในแดนโอสถอาจถูกเพ่งเล็งจากหอคอยโอสถได้ เย่จงจึงแนะนำให้เซียวเหยียนหาโอกาสจัดการเฉินเสียนในพื้นที่พิเศษในงานชุมนุมโอสถจะเสี่ยงน้อยกว่า เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็เห็นด้วยกับวิธีการของเย่จง หลังจากนั้นเย่จงได้บอกเซียวเหยียนว่าผู้อาวุโสเซิง มารอพบตั้งแต่เช้าเพื่อพาเซียวเหยียนไปพบกับประธานของหอคอยโอสถ ซึ่งผู้อาวุโสเซิงได้บอกกับเซียวเหยียนว่า เรื่องสำนักเซียนหมิงหอคอยโอสถจะส่งคนไปจัดการเองแต่ขอให้เซียวเหยียนอย่าวู่วามโดยเฉพาะในช่วงที่มีงานชุมนุมโอสถ หลังจากนั้นผู้อาวุโสเซิงก็นำพวกของเซียวเหยียนผ่านด่านตรวจเข้มงวดมากมายอย่างราบรื่นเข้าสู่บริเวณของหอคอยโอสถ ซึ่งเป็นหอคอยสีดำสูงเกือบ1,000 ฟุต มาเข้าสู่ด้านในผู้อาวุโสเซิงก็ให้พวกเซียวอีเซียนรออยู่ด้านล่าง ก่อนจะพาเซียวเหยียนเข้าสู่ชั้นบนของหอคอยโอสถ และบอกเซียวเหยียนว่า ท่านประธานมีนามว่าเสวียนคงจือ และเป็นสหายรักของเย่าเฉิน ดังนั้นให้เซียวเหยียนนอบน้อมต่อประธานได้มาก พูดจบก็เคาะประตู แล้วพาเซียวเหยียนเข้าไปพบกับประธานหอคอยโอสถทันที ซึ่งหลังจากเซียวเหยียนประสานมือคารวะและแนะนำตัวด้วยความนอบน้อมแล้ว เซียนคงจือก็บอกเซียวเหยียนว่า เขากับเย่าเฉินเป็นสหายกันดังนั้นให้เซียวเหยียนเรียกเขาว่าเสวียนเหล่าได้เลย เสวียนเหล่าได้ถามเซียวเหยียนว่าเมื่อวานคนจากตำหนักเจตพูดเป็นใคร ซึ่งเซียวเหยียนตอบว่าน่าจะเป็นผู้เฒ่ามู่กู ซึ่งเสวียนเหล่าก็ไม่ได้แปลกใจมากนัก จากนั้นเสวียนเหล่าก็ถามเซียวเหยียนว่าตอนนี้เย่าเฉินถูกตำหนักเจตพูดจับตัวไปใช่หรือไม่ เมื่อเซียวเหยียนพยักหน้าตอบด้วยสีหน้าเศร้าหมองเสวียนเหล่าก็ถอนใจก่อนบอกเซียวเหยียนว่า เย่าเฉินเป็นคนรักอิสระ ทำให้ไม่ยอมรับตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลของหอคอยโอสถ ซึ่งหากตอนนั้นเย่าเฉินยอมรับตำแหน่งเหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้น และหลังจากนี้จะให้คนของหอคอยโอสถสืบข่าวของเย่าเฉิน หากมีข่าวคราวใดเพิ่มเติม จะรีบบอกเซียวเหยียนทันที จากนั้นเสวียนเหล่าก็ให้ผู้อาวุโสเซิงนำคนอีก3คนเข้ามา คือเฉาอิง ตานเฉินและรุ่นน้อยจากตระกูลตาน และซ่งชิง นักปรุงโอสถระดับ7ชั้นสูงของหอคอยโอสถ โดยเสวียนคงจือได้เล่าให้ทั้ง4คนฟังว่า งานชุมนุมโอสถครั้งนี้ตำหนักเจตพูดต้องการเข้าร่วมแย่งชิงเพลิงอัคนีตีสหัสด้วย ดังนั้นจะปล่อยให้ตำหนักเจตพูดแย่งชิงไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะไฟวิเศษชนิดนี้มีพลังในการฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากตกอยู่ในมือตำหนักเจตพูดจะต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างแน่นอน และสายข่าวยังรายงานว่าหากตำหนักเจตพูดครอบครองเพลิงอัคนีตีสหัสไม่สำเร็จ จะทำการทำลายตราผนึก เพื่อปลดปล่อยเพลิงอัคนีตีสหัสซึ่งเจ็บแค้นหอคอยโอสถที่กักขังมันเอาไว้ ให้ออกมาทำลายหอคอยโอสถ และเมืองเซิ่งตาน เพื่อเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณของนักปรุงโอสถกลับไป ดังนั้นความหวังก็คือหนึ่งใน4คนนี้จะสามารถกำราบและครอบครองเพลิงอัคนีตีสหัสได้ในครั้งนี้ นอกจากนี้ก่อนถึงวันงานชุมนุมโอสถ ขอให้ทั้ง4คนเก็บตัวอยู่ในหอคอย เพื่อป้องกันตำหนักเจตพูดลอบจู่โจมเหมือนที่เซียวเหยียนเจอ และหลังจากพูดจบเซียนเหล่าก็หยิบม้วนคัมภีร์ท่ามือจิตวิญญาณส่งให้เซียวเหยียนพร้อมบอกให้เซียวเหยียนลองฝึกดู ซึ่งเซียวเหยียนก็ประสานมือขอบคุณเซียนฮงจือด้วยสีหน้าดีใจสุดขีด และเมื่อพวกของเซียวเหยียนออกจากห้องไปแล้ว เสวียนคงจือก็ผุดยิ้มก่อนพูดขึ้นว่า เย่าเฉิน เดิมพันปีนั้นระหว่างเจ้ากับข้า มาดูกันว่าศิษย์ของเจ้าจะเอาชนะศิษย์ของข้าได้หรือไม่ ด้านเซียวเหยียนหลังออกจากห้องก็กล่าวลา พวกของเฉาอิงทันที ก่อนจะเดินทางไปยังที่พักที่ผู้อาวุโสเซิงจัดไว้ให้ และเข้าเก็บตัวในห้องพัก ก่อนนำคัมภีร์ฝ่ามือจิตวิญญาณ มาศึกษาทันที เมื่อเซียวเหยียนเปิดคัมภีร์ออกมา ก็มีคลื่นไร้สภาพที่มีข้อมูลอยู่ภายในหลั่งไหลเข้าสู่หน้าผากของเซียวเหยียน ซึ่งก็คือวิชาจิตวิญญาณที่มีชื่อว่าลัญจกรจิตวิญญาณ เป็นวิชาจิตวิญญาณชั้นนินขั้นสูง ซึ่งแบ่งเป็น3ชุด โดยชุดที่เซียวเหยียนแอบจำมาจากเฉาอิงเป็นเพียงชุดแรกเท่านั้น หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็เริ่มการฝึกโดยหลับตาแล้วขยับท่ามือพร้อมบังคับพลังจิตวิญญาณให้โคจรตามเคล็ดวิชา พร้อมกันนั้นเซียวเหยียนก็ท่องมนตราบทที่รับมาจากแผ่นสำริดเก่าไปด้วย ซึ่งเซียวเหยียนไม่รู้ตัวเลยว่าการฝึกวิชาจิตวิญญาณพร้อมกับท่องมนตราไปพร้อมกัน ได้ทำให้ปราณจิตในห้วงอากาศถูกดูดเข้าสู่หว่างคิ้วของเซียวเหยียนตลอดเวลา และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ